และผู้ที่จะมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะว่าเราควรที่จะลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพของสมอง ด้วยวิธีการดูแลเรื่องของอาหาร การออกกำลังกาย และรวมไปถึงดูแลฟื้นฟูสมองด้วยสมุนไพร ท่านคือคุณหมอธเนศอมรพิทักษ์กูลนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงเรื่องสมองที่ไรก็กลัวนะคะ กลัวว่าพออายุมากขึ้น จะมีปัญหาเรื่องความจำเสื่อมบ้าง หรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองบ้าง
ครับ
คุณหมอคะโรคหลอดเลือดสมอง หรือว่าสโตรกเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรสาเหตุสำคัญมาจากอะไรคะ
จริงๆสาเหตุต้องบอกเลยว่ามีหลายสาเหตุร่วมๆกันนะครับ อย่างแรกก็คือการกินอาหารที่ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
เช่นพวกอาหารสำเร็จรูปนะครับ ของหวานของทอดของมัน หรือว่าสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ สาเหตุที่2คือคนคนนั้นมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
โรคประจำตัวกลุ่มที่พบบ่อยคือพวกโรคหัวใจ โรคความดัน โรคเบาหวาน แล้วก็พวกไขมันในเลือดสูง กลุ่มที่3คือเรื่องของความเครียด ความเครียดมีผลทำให้นอนไม่หลับ ทำให้เส้นเลือดสมองเนี่ยหดรัดตัว ซึ่งพอปล่อยทิ้งไว้นานๆก็ทำให้สมองเสื่อมได้
ค่ะ
อย่างที่4คือผลข้างเคียงของยาบางชนิดที่ทำให้เส้นเลือดเปราะแตกง่ายกว่าปกติ
ค่ะ
นะครับ เช่นกลุ่มยาลดไขมันบางชนิด
อืม
ยาโรคกระเพาะ ยานอนหลับ
อ๋อ
ยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็รวมถึงพวกยาสเตียรอยด์ด้วย ซึ่งผลระยะยาวกับร่างกายเนี่ย นอกจากเรื่องของสมองมีปัญหาแล้วก็คือเรื่องของความจำก็มีด้วย ก็คือมีปัญหาขี้หลงขี้ลืมความจำแย่นะครับ
ค่ะ
โดยจากข้อมูลเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยเราพบว่าคนไทยเนี่ยป่วยโรคของสมองเสื่อมมีปัญหาเรื่องของสมองเนี่ยเพิ่มขึ้นปีละ 10%
เยอะนะคะคุณหมอ
ใช่ซึ่งถือว่ามันสูงมากๆเลยจนแบบมันน่าตกใจอะนะฮะ
ค่ะ คุณหมอเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเริ่มจะมีปัญหาเรื่องของสมองมันมีสัญญาณอะไรบ่งบอกไหมคะ
สำหรับสัญญาณเขาเรียกสัญญาณฟ้องป่วยสัญญาณเตือนว่าเรามีโอกาสที่จะเส้นเลือดสมองแตกเนี่ย
ค่ะ
ที่พบได้บ่อยๆก็คืออย่างแรกคือเริ่มขี้หลงขี้ลืม เริ่มมีเรื่องของความจำเสื่อมนะครับเรื่องของนอนไม่หลับ กลุ่มที่2คือเริ่มมีปัญหาเรื่องของสายตาไม่ว่าจะเป็นวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมหรือการมองเห็นเริ่มมีปัญหาเริ่มเห็นภาพไม่ชัด
ค่ะ
นะครับกลุ่มที่3คือเรื่องของประสาทหูเสื่อมหรือว่าบางคนจะมีเสียงอื้อๆในหูบ่อยๆวิ่งๆอย่างเงี้ยในหูบ่อยๆนะฮะกลุ่มที่4คือคนที่มีอาการปวดศีรษะบ่อยๆหรือว่าบางคนไม่บ่อยแต่ว่าปวดหัวด้านข้างหรือว่าพวกปวดหัวไมเกรนเนี่ยปวดทีนึงปวดรุนแรงปวดมาก
อืม ค่ะ
นะครับ แต่นี่คืออาการที่มักจะเจอนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าคนไหนไม่มีอาการเนี่ยจะไม่เป็นเส้นเลือดสมองแตกนะครับซึ่งจากข้อมูลของจริงเราพบว่าบางคนก็ไม่มีอาการพวกนี้เลยก็เป็นไปได้ครับแต่ว่ากลายเป็นเขาเรียกว่ามีปัญหาเส้นเลือดสมองแตกตามมานะครับซึ่งจากข้อมูลเนี่ยเราพบว่าคนไหนที่เป็นโรคเส้นเลือดสมองแตกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมมติมีคนเป็นเส้นเลือดสมองแตกเนี่ย 300,000 คน
ค่ะ
เป็นปุ๊บจะเสียชีวิตมากถึง 30,000 คน
โอ้
ใน 90% ที่ไม่เสียชีวิตเนี่ยบางส่วนก็เป็นเขาเรียกว่านอนเป็นผัก เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงเลยมีทั้งแบบที่รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างนะครับเป็นภาระให้คนในครอบครัวเนี่ยต้องดูแลไปตลอดชีวิตถ้าเปรียบเทียบเรื่องของเส้นเลือดสมองง่ายๆเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยเส้นเลือดสมองเนี่ยเหมือนเป็นสายยางฉีดน้ำนะฮะแต่สายยางเนี่ยมันเป็นสายยางที่มีตะไคร่น้ำเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
เกาะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือเริ่มมีไขมันมาเกาะ
อืม
นะครับพอเกาะเสร็จเนี่ยทำให้น้ำในสายยางเนี่ย ไหลช้าหรือไม่ไหลเลย
ค่ะ
นะครับทำให้
มีไขมันมาบล็อกอะ
มาบล็อกใช่
ค่ะ
พอมันบล็อกเสร็จเนี่ยไอแรงดันน้ำในสายยางหรือในเส้นเลือดเนี่ยสมองเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งที่เส้นเลือดทนไม่ได้ก็จะแตก
ค่ะ
ในที่สุดนะครับ
ค่ะ โอ้โฮเราไม่อยากให้มีอาการรุนแรงขนาดที่คุณหมอพูดถึงเลยนะคะ
ใช่ครับ
มีวิธีการดูแลป้องกันไหมคะคุณหมอ
จริงๆวิธีการดูแลป้องกันเนี่ยจะมีทั้งหมด3วิธีนะครับควรจะทำทั้ง3วิธีจะได้ผลที่ดีที่สุดนะ
ค่ะ
วิธีแรกคือการลดอาหารไขมันสูงน้ำตาลสูง
อันนี้ลดได้เองเลยนะคะ
ใช่อันนี้ทำได้ด้วยตัวเองเลยเพราะว่าพวกนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นเลือดสมองเนี่ยตีบอุดตันไปด้วยไขมันอย่างที่2คือการดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อยวันละลิตรครึ่งถึง2ลิตรเวลาดื่มก็ดื่มแบบจิบไปเรื่อยๆอย่าดื่มทีนึงเยอะๆเพราะว่าถ้าดื่มทีนึงเยอะๆเนี่ยน้ำที่เข้าสู่ร่างกายร่างกายจะดึงไปใช้ไม่ทันแล้วก็ปัสสาวะออกหมด
ค่ะ
ครับแล้วก็วิธีที่3คือการทานสมุนไพรล้างไขมันในเลือดไม่ให้เลือดเหนียวช่วยให้เลือดที่อยู่ใน เส้นเลือดสมองเนี่ยไหลเวียนสะดวกเขาเรียกว่าไหลเวียนสะดวกเลี้ยงสมองได้เต็มที่
มันสามารถล้างได้เหรอคะ
ล้างได้คือ2วิธีแรกคือเรื่องของลดอาหารกับดื่มน้ำเปล่าเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่ามันทำให้เส้นเลือดมันตันช้าลง
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าไอ้ไขมันที่เกาะไปแล้วเนี่ย2วิธีแรกเอาออกไม่ได้
อืม
นะครับแต่ว่าการทานสมุนไพรเนี่ยสามารถเอาไอ้ไขมันที่เกาะเส้นเลือดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยละลายออกมาได้
ค่ะ
นะครับซึ่งสมุนไพรที่จะใช้ในการละลายพวกไขมันอุดตันเส้นเลือดสมองเนี่ยที่ได้ผลเนี่ยแนะนำจะมีทั้งหมด5อย่างด้วยกัน
ค่ะอะไรบ้างคะคุณหมอ
นะครับอย่างแรกคือโสมเกาหลีโสมเกาหลีเนี่ยช่วยเขาเรียกมันมีฤทธิ์มันมีคุณสมบัติที่ทำให้เส้นประสาทตาแล้วก็สมองทำงานได้ดีแข็งแรงตัวที่2คือเห็ดหลินจือเห็ดหลินจือเนี่ยช่วยในการล้างไขมันที่ อุดตันอยู่ตามเส้นเลือดที่เข้าไปเลี้ยงทั้งสมองแล้วก็เลี้ยงบริเวณสายตาแล้วเลี้ยงบริเวณหูเนี่ยก็จะทำให้ทั้งสมองทั้งสายตาทั้งหูเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นตัวที่3คือตังกุยตัวนี้เพิ่มเลือดเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงสมองแล้วก็สายตา โดยตรงนะฮะตัวที่4คือเกากี้หรือโกจิเบอรี่ตัวนี้มันมีสารตามธรรมชาติของมันอยู่หลายชนิดเลยที่ช่วยในการบำรุงสายตาแล้วก็สมองตัวสุดท้ายคืองาดำตัวนี้ช่วยให้มีความจำที่ดีช่วยฟื้นฟูเซลล์ประสาทนะครับป้องกันไอ้พวกเซลล์ในระบบประสาทในสมองเนี่ยเสื่อมซึ่งนอกจากสมุนไพรทั้งหมด5ตัวที่กล่าวมาแล้วเนี่ย มันยังมีวิตามินหลายชนิดเนี่ยที่ถ้าทานเข้าไปด้วยร่วมกับสมุนไพรเนี่ยจะช่วย เขาเรียกทำให้สมุนไพรออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะครับก็จะมีอยู่3อย่างด้วยกัน
ตัวไหนบ้างคะ
ก็จะมีวิตามิน A นะครับตัวนี้ช่วยให้การมองเห็นดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็วิตามิน B5 ตัวนี้ช่วยในการสังเคราะห์พวกสารสื่อประสาทในสมอง
ค่ะ
สารสื่อประสาทก็คือตัวที่เขาเรียกเชื่อมโยงสมองแต่ละส่วนให้ทำงานร่วมกันได้ดีนะครับตัวนี้มันก็จะช่วยได้
ค่ะ
แล้วก็มีวิตามิน
อ๋อ
B12 ตัวนี้ช่วยให้ระบบประสาทแล้วก็สมองทำงานได้เป็นปกติ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งสมุนไพรแล้วก็วิตามินทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดพูดรวมๆกันแล้วเนี่ยมันจะช่วยบำรุงสายตาแล้วก็สมองได้ทั้งหมด3อย่างด้วยกัน
ค่ะ
อย่างแรกคือมันช่วยในการล้างไขมันอุดตันเส้นเลือดตาแล้วก็สมองมันช่วยในการเติมด้วยคือเราล้างออกอย่างเดียวไม่พอนะเราต้องเติมสารอาหารตามธรรมชาติที่มันเจอในสมุนไพรเนี่ยซึ่งมันช่วยบำรุงสายตาแล้วก็สมองเพิ่มเข้าไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้สายตาดีให้ความจำดีนะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้มันยังต้องเพิ่มเลือดเนี่ยการไหลเวียนของเลือดเนี่ยให้เข้าไปเลี้ยงสมองแล้วก็สายตาให้เยอะขึ้น
ค่ะ
วิธีนี้ก็ทำให้อย่างที่บอกทำให้สายตาสมองเนี่ยได้รับออกซิเจนได้รับสารอาหารเยอะขึ้นมันเราก็จะมีสายตาแล้วก็สมองที่ดีที่แข็งแรง
อ๋อ อ๋อ
ครับนั้นคนที่ทานทั้งสมุนไพรทั้ง วิตามินสูตรที่เมื่อกี้พูดมาเนี่ยเป็นประจำทุกวันก็จะทำให้เรามีสมองที่แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ
วิธีเช็คง่ายๆว่าเรามีสมองที่แข็งแรงคือเราหลับกลางคืนได้สนิท หลับได้สนิทเสร็จตื่นมาสดชื่นไม่แห้ง
อ๋ออันนี้สังเกตตัวเองได้เลย
ไม่ง่วงระหว่างวันใช่ครับ แล้วก็มันช่วยในการบำรุงสายตาด้วยนะสมุนไพรพวกนี้มันก็ทำให้เรามีสายตาที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีปัญหาเห็นภาพเบลอไม่ชัดนะครับแล้วมันป้องกันพวกอาการของตาไอ้พวกเกี่ยวกับตาเสื่อมเช่นวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมแล้วก็กลุ่มพวกต้อกระจกต้อหินได้ด้วย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มันมีเรื่องของความจำคือสมุนไพรกลุ่มนี้มันจะถ้าเกิดคนกินไปเรื่อยๆเนี่ยจะทำให้เรามีความจำที่ดีสังเกตว่าเราจะจำอะไรต่างๆได้แม่นขึ้นได้ง่ายขึ้นได้เร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ขี้ลืมแล้วเวลาเราคิดอ่านเรื่องต่างๆเราคิดได้ดีได้ง่ายได้เร็วเหมือนตอนที่เรา อายุน้อยๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผลพลอยได้อันสุดท้ายคือมันช่วยป้องกันเส้นเลือดสมองไม่ให้แตก
ค่ะ
นะครับจริงๆมันก็จะลดโอกาสที่เราจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือเสียชีวิตหรือไปนอนป่วยติดเตียงจากการที่มีปัญหาเส้นเลือดสมองแตกตามมานั่นเองครับ
อัน ค่ะ ค่ะ เห็นข้อดีแบบนี้แล้วสมุนไพรกลุ่มที่คุณหมอพูดถึงเนี่ยเหมาะกับคนวัยไหนกับใครบ้างคะ
ครับอายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
สมองส่วนหนึ่งก็จะเริ่มทำงานได้แย่ลงละจริงๆมันก็เลยเหมาะกับคนที่อายุ 25 ปีขึ้นไป กลุ่มที่ 2คือเหมาะกับชอบทานมันทานหวานนะครับสูบบุหรี่
อ๋อ ดื่มเหล้า
ดื่มเหล้าดื่มกาแฟ 3 in 1ต้องใส่น้ำตาลใส่ครีมเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยแล้วก็อีกกลุ่มนึงคือกลุ่มที่ชอบใช้สมาร์ทโฟน
โอ้ใช้สายตาเพ่งอยู่กับแสงสีฟ้า
ชอบ ใช่แล้วก็อยู่กับจอหน้าจอเยอะๆเช่นติดซีรีส์
ค่ะ
แล้วก็หรือไถโทรศัพท์ทั้งวันอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแค่ตัวช่วยเท่านั้นพฤติกรรมต่างๆที่คุณหมอพูดถึงแนะนำมาก็ต้องปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอนะคะที่มาแนะนำข้อมูลดีๆเพื่อสุขภาพและความจำที่ดีของเราขอบพระคุณค่ะหมอแบงค์คะ
ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าเรามีคุณหนิงแล้วก็คุณมะลินะคะจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราได้ฟังกันว่าหลังจากที่มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดสมองแตกแล้วเนี่ยเธอดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไรถึงกลับมาเกือบจะปกติด้วยนะคะพักครู่เดียวค่ะ
ฮอตไลน์สายสุขภาพ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าตราคอดี้ไทย
เซนโทรผลิตภัณฑ์คุณภาพในเครือบริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้นะคะเรามาพูดคุยกับคุณหนิงและคุณแม่มะลิกันค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบเจอกันอีกแล้วถามสุขภาพของคุณแม่มะลิก่อนตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้สุขภาพดีค่ะเหมือนปกติ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดมาก
100% นะคะเพราะว่าไปเที่ยวได้ทำอะไรได้แล้วก็ไม่หงุดหงิดผมดำค่ะ
ค่ะ ค่ะ ผมดำ
ผม
ดีใจ
ด้วย
ก็ดำดีแล้วก็
ตรงนี้
ค่ะ
สายตาก็ดี
ค่ะ
นอนเป็นไงคะ
แค่เรื่องว่านอนก็หลับสบายค่ะ
ค่ะ
คิดว่า 100% ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าตัวเองก็ใช้ชีวิตปกติทั่วไปก็เหมือน 100%
ปากไม่เบี้ยวใช่ไหมยาย
ปากไม่เบี้ยวค่ะ
คุณผู้ชมที่อาจจะยังไม่เคยได้
ค่ะ
ฟังประสบการณ์จากคุณแม่มะลินะคะอาจจะคิดว่าคุณแม่ก็ปกติดีไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องสุขภาพหลอดเลือดสมองแตกคุณผู้ชมคะ หลายคนที่คุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งนะคะก็คือจะอาการหนัก
ค่ะ อืม
อัมพาตอัมพฤกษ์แต่ว่าคุณแม่มะลิเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าหายเกือบ 100% ต้องให้เล่าให้ฟังว่าณตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ
ณตอนนั้นก็อยู่ๆก็ล้มลงหมดสติค่ะ
ค่ะ
พอหมดสติก็เหมือนตายไปแล้วนะคะ
ไม่รู้ตัวละตอนนั้น
ไม่รู้ตัวเลยค่ะไม่รู้สึกตัวว่าตายไปแล้ว
ค่ะ
พอมาฟื้นอีกทีก็อยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
ก็คุณหมอก็บอกว่าผ่าตัดสมองใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
ลูกๆหลานมาเยี่ยมก็จำไม่ได้มึนๆงงๆ
ค่ะ ค่ะ
กั้นปัสสาวะก็ไม่อยู่
อืม
บทจะขับถ่ายก็ฉี่ก็ฉี่เลยแล้วก็ขี้หงุดหงิดขี้โมโห
ค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่ผ่าตัดแล้ว
ค่ะ
คือผ่าตัดได้ทันใช่ไหมคะตอนนี้มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดสมองแตก
โชคดีอะค่ะ
และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงทีให้คุณหนิงเล่าให้ฟังว่าหลังจากคุณแม่ตื่นมาแล้วเป็นยังไงบ้างคุณหมอบอกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาการที่เป็นหนักไหมคะ
คือแน่นอนว่าต้องถึงขั้นผ่าคือเปิดกะโหลกแล้วก็ผ่าเขาไม่เคยมีความดันเบาหวานไขมันในเลือดสูงก็ไม่มีตอนนั้นคืองงมากเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พออยู่ๆก็คือมันเหมือนระเบิดเวลาค่ะพี่หน่อยอยู่ๆก็แบบล้มไปเลย
ค่ะ
แล้วก็ฟื้นมาอีกทีเขาบอกว่าก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วแต่โชคดีที่ส่งโรงพยาบาลทันแต่ว่าพอมา
อืม
รู้ทีหลังว่าเรื่องโรคที่เกี่ยวกับเรื่องหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยมันเป็นตัวที่
ค่ะ
ฆ่าชีวิตของคนไทยเยอะมากคือทุกคนอาจจะคิดว่าเป็นมะเร็งใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่กลายเป็นว่า
ค่ะ
29% เนี่ยค่ะอันนี้สีเขียวเนี่ยค่ะก็คือเรื่องโรคหัวใจและหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจกับที่สมองซึ่งก็คือตัวนี้เลยเรื่องเส้นเลือดสมองแตกนะคะแล้วก็ส่วนโรคมะเร็งมันอยู่แค่
ค่ะ
17% เอง
อืม
ซึ่งอันนี้กลายเป็นว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นอกจากในประเทศไทยสูงแล้วนะคะในต่างประเทศเองก็สูงคือแสดงมันกำลังบอกว่าอะไรว่าเป็นโรค top hit มากๆที่ค้นพบได้บ่อยแต่ว่าคนเราอาจจะละเลยปล่อยปละเพราะคิดว่ามันไกลตัวแต่พอแบบมาเจออย่างเงี้ยใกล้ตัวนี่เราก็รู้สึกแบบตอนนั้นก็เองก็ช็อกเหมือนกันว่าเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ้อ ทั้งที่อยู่ด้วยกันมาก็ไม่ได้มีอาการอะไรบอกกับคนรอบข้างเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีโรคค่ะไม่เคยไปหาหมอ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยไปหาหมอเป็นคนแข็งแรงมาก
ค่ะ
ค่ะ
เพราะความดันเราก็ไม่มีเบาหวานเราก็ไม่มี
แต่พอเป็นมาทีหนักเลย
พอเป็นมาก็หนักเลยค่ะ
ค่ะให้คุณหญิงให้ดูรูปเอกซเรย์ใช่ไหมคะสมองที่คุณแม่มะลิ
ค่ะ ใช่ตอนนั้นคือแบบปกติของคนเรามันต้องมีช่องว่างบ้างแต่ตอนนั้นคือแบบเต็มมากก็คือเลือดมันคั่งนะคะซึ่งสุดท้ายก็เลยต้องผ่าเพื่อที่จะเอาเลือดที่แบบมันเสียมันออกอะไรแล้วก็สมองมันก็จะบวมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเราตอนที่หายช่วงแรกๆเนี่ยที่มาที่บ้านเนี่ยยังคิดอยู่เลยโอ้โหจะกลับมาปกติได้ไหม
ค่ะ ค่ะ คุณแม่มะลิคะหลังจากที่เรารู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นมีอาการเป็นยังไงบ้าง
กั้นฉี่ไม่อยู่แล้วก็ขี้หงุดหงิด
ค่ะ ค่ะ
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับด้วย
นอนไม่หลับค่ะแล้วก็ง่วงนอน ง่วงนอนตลอด
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เหนื่อยค่ะไม่อยากทำอะไร
คืออาการเนี้ยหลังจากออกมาจากโรงพยาบาลแล้วด้วยพอกลับมาถึงบ้านก็ยังมีอาการแบบนี้
ใช่ค่ะ คือที่นอนไม่หลับนี่กลางคืนนะคะแต่พอกลางวันเหนื่อยก็อยากจะนอนคือมันกลับเวลาที่ควรจะพักผ่อนกลับไม่ได้พักผ่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเวลากลางวันต้อง active ก็ง่วงนอนอย่างเงี้ยมันสับกันไปหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วตอนนั้นดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ตอนนั้นก็หลังจากฟื้นขึ้นมาหลังจากมาพักผ่อนที่บ้านแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ทานไมไบนี่พัท
ค่ะ
คู่กับยาคุณหมอค่ะ
ค่ะคุณหมอจัดยาให้ก็ต้องทานด้วยนะ
ทานได้ประมาณ ทานด้วยค่ะยาคุณหมอให้ก็ต้องทานด้วยทานได้สักอาทิตย์หนึ่งค่ะแล้วก็เริ่มดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหนื่อยไม่หงุดหงิด
ค่ะ
แล้วก็ทำงานเริ่มทำได้
ค่ะ
นิดๆหน่อยๆกับตัวเองเดินไปโน่นไปนี่ได้ช่วงพอ2 อาทิตย์ก็ดีขึ้น
ค่ะ
เริ่มจำลูกจำหลานได้เริ่ม
แล้วปัสสาวะ
ค่ะ
กลั้นได้เหมือนปกติไหมคะ
อาทิตย์กว่าๆก็กั้นได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
กั้นฉี่ได้แล้วก็สายตาดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกว่าแม่มะลิเนี่ยคือทานตัว My Briny Plus เนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มมีอาการใช่ไหมคะที่ออกจากที่ โรงพยาบาลมาแล้วเราก็เลยให้ทานบำรุงไปอะไรเงี้ยนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีงานวิจัยสิ่งที่ทำออกมาด้วยนะคะว่าช่วยบำรุงประสาทและสมองอันนี้นะคะกับมหาลัยชื่อดังแล้วก็ส่วนผสมของเขาเองเนี่ยนะคะก็คือ
ค่ะ
จะมีโสมนะคะเกาหลีอายุ 6 ปีขึ้นไปนะเห็ดหลินจือตังกุยงาดำเกากี้นะคะซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของ Herb Plus นะคะแล้วก็สูตรนี้ก็คือเพิ่มวิตามิน A B5 B12 ช่วยระบบประสาทและสมองด้วยนะคะในการบำรุงแล้วก็รูปแบบก็เป็นรูปแบบแคปซูลทานง่ายทำจากพืชนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีมาตรฐานการผลิตอย.มีฮาลาลแล้วก็มีนอกจากนั้นก็คือมีอนุสิทธิบัตรที่หนิงบอกว่ายาโรงพยาบาลมันก็จำเป็นต้องมีอยู่แล้วนะคะแต่พอทานตัวนี้มันเหมือนตัวเสริมเข้าไปนะคะก็ช่วยทำให้แม่เขา
ค่ะ
สามารถสดชื่นนะคะเนี่ยค่ะก็คือกลับมาแบบความจำสายตาการฟังดีอะไรเงี้ยนะคะคือแม่เขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมหลังๆสังเกตตัวเองทำไมแบบผมมันดำขึ้นเราก็บอกเออหลังๆนี้ไม่เห็นไปโกกเลยก็ยังว่าเออไม่เสียตังค์เยอะเออดีเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 อืม
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบอยากจะให้เพราะว่าแบบเรื่องสมองเรื่องสายตาเนี่ยคือเราอาจจะแบบเหมือนไกลตัวคือเราไม่เห็นเหมือนแบบผิวพรรณอย่างเงี้ยเราเห็นมองกระจกทุกวันเห็นแต่พอเราเรื่องสมองเงี้ยบางทีมัน
ค่ะ อืม มันมองไม่เห็นน่ะมันอยู่ข้างในอะ
ใช่อะแต่มันต้องสังเกตนะคะพี่หน่อยเช่นคุณเริ่มมีอาการแบบว่าหลงหลงลืมลืมสายตาคุณฝ้าฟางดูไม่ดีอะไรเงี้ยเป็นปวดไมเกรนใช่
ค่ะ เริ่มปวดหัวบ้างไหมอา
หรือว่าถ้าเกิดแบบปวดหัวจนแบบเป็นขั้นปวดหัวเรื้อรังอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะทำให้เป็นอัลไซเมอร์อะไรได้อีกคือมันมีการ
ค่ะ ค่ะ
step ขึ้นไปเพียงแต่คุณร่างกายคุณอะคือคุณฟังเขาหรือเปล่าว่าเขาบอกว่าคุณเริ่มเป็นอะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
หรือคุณนอนไม่หลับกลางคืนตื่นมาไม่ fresh อันนี้ก็คืออาการทางสมองซึ่งแบบเราคิดว่าเป็นเรื่องปกติหรือสายตาคุณสั้นเร็วกว่าปกติหรือยาวเร็วกว่าปกติอันนี้ก็คือเริ่มบอกว่าสมองอ่ะมันเริ่มมีปัญหาในการสั่งการเหมือนกันนะคะ
อื ม ค่ะ ใครก็ตามนะคะที่คุณผู้ชมอยากจะดูแลสุขภาพสมองและความจำให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือว่าคนสูงอายุนะคะดังนั้นวันนี้คุณหนิงมีโปรดีๆมาแนะนำมาฝากกันด้วยวันนี้ดีแค่ไหนคะวันนี้
ค่ะ ใช่ค่ะก็ค่ะ โอ้ยวันนี้ดีมากนะคะปกติคือไม่ได้ราคานี้เลยนะวันนี้2กล่องแค่
ค่ะ
1,490 บาทจากปกติ
ค่ะ
2,400 นะคะพิเศษถ้าซื้อ2ชุดหนิงแถมสมาร์ทวอทช์ไปเลยนะคะเพื่อดูแลสุขภาพของคุณวัดการเต้นหัวใจคุณภาพการนอนนับก้าวแจ้งเตือนต่างๆแล้วก็ sync กับมือถือได้หลายฟังก์ชันมากค่ะนะคะจำกัด30เซตเท่านั้นค่ะจัดส่งฟรีทั้งประเทศเก็บเงินปลายทางได้ด้วยโทรมา
ค่ะ
02-399-9000 นะคะ 02-399-9000 หรือ add ไลน์ @herbplus ค่ะมีผู้เชี่ยวชาญปรึกษาตลอด missed call ก็ถือว่าได้สิทธิ์แล้วอย่างที่บอกว่าเรานั่งคุยกันเนี่ยฟังเราไม่เข้าใจหรือเอ๊ะต้องกลับไปฟังอีกรอบอะไรเงี้ยอันนี้คือเริ่มที่ว่าสมองเราช้าหรือการวิเคราะห์อะไรต่างๆมันไม่ดีเหมือนแม่นยำเท่าสมัยก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่าว่างั้นเลยถ้าเกิดคือมีคนมายืมเงินเราแล้วลืมนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้นะคะอันนี้คือสมองเริ่มไม่ได้อันนี้คือ
ไม่ได้ <chuckles> ค่ะ
เริ่มขาดทุนอันนี้ไม่ได้แล้วอย่างที่เล่าให้ฟังว่าสมองมีชิ้นเดียวในร่างกายไม่สามารถหาอะไรเปลี่ยนคุณจะหาอย่างอื่นในร่างอะไรอย่างอื่นมาเปลี่ยนได้แต่อันนี้คือมีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านคุณไม่สามารถเปลี่ยนสมองได้อันนี้คือที่หนิงถึงบอกว่าลงทุนตอนนี้เหอะยังไงก็คือคุ้มค่าที่จะได้ใช้ต่อในอนาคตคือสมองมันแบบต้องอยู่กับเรา
ใช่ใช่ อืม ใช่
จ <laughs> ริงๆอะค่ะ
แล้วก็เราอาจจะไม่โชคดีเหมือนแม่มะลิก็ได้นะคะที่เส้นเลือดสมองแตกแต่ว่ายังสามารถฟื้นตัวเองกลับมาได้เกือบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
100% อย่างทุกวันนี้ด้วย
ก็คนที่เข้าพร้อมแม่มะลิเป็นไงคะตอนนั้นที่เข้าไป
ก็ยังไม่ฟื้นก็คงแบบเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นที่เจอก็เป็นเดินไม่ได้เอามาพืชมาพาดก็เจอเยอะ
ค่ะ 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 นะคะ
ค่ะ
เห็นบอกว่าจะเตรียมไปเที่ยวในช่วงสงกรานต์นี้ด้วยจะไปไหนบ้างคะไปเที่ยวที่ไหน
ไป ไปหัวหินค่ะ
ค่ะ
ไปเที่ยวจันทร์แล้วก็ไปหัวหินค่ะ
ค่ะ
เดินคล่องแคล่วปกติเลยใช่ไหมคะ
ก็ เดินอะคล่องแคล่วนะคะที่จริงเป็นคนแข็งแรงเข่าอย่างเดียวค่ะเพราะอายุเยอะ
อ๋อ ค่ะ
เข่าอย่างเดียวก็เดินช้า
อืม
ค่ะแต่สมองตอนนี้ทุกอย่างจำอะไรแม่นเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ จำแม่นมากค่ะ
เงินเดือนไม่ออกนี่จำแม่นเลยใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ
โอ้จำแม่นมาก
ค่ะ
ค่ะ
สายตาดีค่ะ
อย่า อ๋อมีการบวกลบเลขให้เรียบร้อยแล้วค่ะหนิงโอนเงินไปตรงนี้เท่านี้นะยายต้องเหลือเท่านี้
ค่ะ อืม
หนิงบอกโอ้โหคำนวณเร็วจังอะไรเงี้ยเรื่องความจำไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
อา โอเคค่ะปิดท้ายนะคะให้คุณหนิงย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับโปรดีๆวันนี้ค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะก็โปรดีวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนได้ดูแลสมองของคุณนะคะเพราะว่าสมองเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดของร่างกายเรานะคะไม่สามารถมีอะไรเปลี่ยนได้วันนี้ My Briny Plus 2 กล่องมาในราคาน่ารักมาก 1,490 บาทนะคะจากปกติ 2,400 ค่ะพิเศษถ้าซื้อ 2 ชุดหนิงแถม Smart Watch ให้ด้วยนะคะเพื่อดูแลสุขภาพของคุณวัดการเต้นหัวใจคุณภาพการนอนนับก้าวแจ้งเตือนต่างๆได้หลายฟังก์ชันค่ะจัดส่งฟรีทั้งเพศเก็บเงินปลายทางได้ด้วยโทรมา 02-399-9000 ค่ะ 02-399-9000 หรือ add ไลน์ @herbplus ค่ะมีผู้เชี่ยวชาญปรึกษาตลอด Miss Call ก็ถือว่าได้สิทธิ์แล้วนะคะอย่างที่บอกสมองเนี่ยมีอย่างชิ้นเดียวในร่างกายของเราก็อยากจะให้บำรุงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยที่ไม่ต้องคิดว่าจะซื้อให้แค่ตัวเองหรอกให้คนที่ตัวเองรักก็ได้นะเพราะว่า
ใช่
ไม่อยากให้สมองของคุณเนี่ยแก่ไปตามวัยคือต้องย้อนเวลาเขาคุณแบบขนาดผิวพรรณเรายังต้องบำรุงใช่ไหมคะข้างในคุณก็ต้องดูแลเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ฟังแบบนี้แล้วต้องรีบหาอะไรมาบำรุงสุขภาพของสมองเลยเพราะว่าไม่อยากจะสูญเสียความจำนะคะแล้วก็ไม่อยากจะมีปัญหาหลอดเลือดสมองแตกเหมือนกับหลายๆคนที่ละเลยในการดูแลด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ จริงค่ะ
วันนี้คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็โทรศัพท์ไปปรึกษาสอบถามก่อนได้นะคะเบอร์ขึ้นให้หน้าจอแล้ววันนี้ขอบพระคุณแม่มะลิและคุณหนิงมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เวลาหมดแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า 13:30 นนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ